สบายยิ่งทุกคนวันนี้มาพบกับซองทวิจเจสนแนลเนาะออาวันนี้จะมาอาร์ตเป็นมิเศษเนาะวันนี้จะไม่มาลรีกเกมทุกคนจะมาอ่าจะร์ตแบบเป็นจะมาร้องเพลงให้ฟังเนาะเอาเบื้องกันเนาะถ้าไผรมกักคลิปนี้ก็พักคนลักก็แช่พักที่ตามซองน้องใหม่เด้อเพิ่คนเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะวันนี้กะค่อยกะอ่าเขียนเพลงมาครบหมดละเบื้องกันเนาะว่าเฮา เาจะซุ่มสละมันมีมีเจียนสอันเนาะเอาเบิ่งกันว่าเาจะอ่าาจะได้เพียงอย่างเนาะเพียงที่เ้าลองเป็นแหละหนึ่งสองสมจั่วยึดยึดย,ดยดึจับจับาสามานันเนาะสามาันวันทูทีโฟเอทนเอาตัวอย่างนี้เนาะเอยชิดชิดชิดอืตัวนี้ อัตัวเนี้ยอ,อโดการสารลักแห่งความกา้างมืงคอนในเพลงเนี้ง <_ C 1> เพลงนี้เป็นอ่าเป็นวงซูมทุกคน <_ C 1> <_ C 1> <_ C 1> เอ้ยเป็นเพลงวงซูมซื้อเพลงว่าอย่งเร็วกับเพลงมัดใจให้เลือกระหว่างสองเพลงนี้ทุกคนว่าคนเลือกอ่าเพลงอย่างนีอ่ะ อข้อจะเอาเพลง่ะขอเพลงมัดใจของเราทุกคนคือว่ามันเป็นเพลงที่ว่ามดนโดใจแห่งนาะนรับภัยกำลัอง,ลงอ,อกหัก่วงนี้่ะ,ะมาเมิ่งกันเลยรับเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมดใจ <c oughs> ก่อนเสียคอไว้ก่อน่วงนี้ ส่วนนี้มันโบฮิตเป็นได้นะคอดรอมันโบยหฮงมาได้นะต่อตายลิงเกมช่วงนี้ขอบตากันเน,าน่านําลายเรื่องเออขอบตากันเน่านําเลบนเพลงมาใจเนานเเเนะทาเบิ่งกันว่าจะลองเพียนจะลองมัวเนาะอาเบิ่งกันเบิ่งนกันเอาแบบท่อนแบบอ่าคอมมุกฮุกมันเนาะเอาแบบเรื่องต้นนะแต่หอเอาลองโมบันทุกคนร้องเพียงโมบันจะเทล่อ โอเคนั้นมาเริ่มกันเลยเนะ1 2 3 อยู่ไปก็ไม่ได้ใจเธอก็รู้ว่าเธอกำลังสิเปลี่ยนไปสัญญาบอกว่าทำไรแต่เมื่อหัวใจเธอมาเปลี่ยนผันหลักสันที่ทุ่มเทไปจะมีความหมายอะไรทั้งนั้นเมื่อเธอคอยจะกดดันบีบคั้นให้สันเดินออกมา บองว่ารักพันนู้นพันนี้แต่วันนี้ก็ทิ้งกันง่ายได้ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเธอนั้นจะฟังสันได้อย่างนี้สันขอโทษทีที่วันนี้สันคงเมอใจ เมื่อเธอเมดใจอยู่ต่อไปก็มีแต่ซ้ำเจ็บครั้งนี้ที่เธอกระทำมันตอบว่าย้ำซ้ำเติมหัวใจเจ็บครั้งนี้คงต้องเจ็บเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าสันนั้นทนไม่ได้ ยอมเสียใจดีกว่ารักคนใจร้ายอย่างแท้อ่ะอันนี้ก็จบไปนะทุกคนลองบทถึกแน่่รับเป็นเพียนแน่ทุกคนอ่ะจะมาอ่าจะมาเลือกอีกเธอหนึ่งเนาะว่าจะได้เพียงอย่างกินี่เสียงเสียงไม่อยากดีไ่ได้เนาะเสียงคนเพียนเนาะทุกคนเด็กบานเนาะก,กันแนวนี้นะเสียงเพียนติ๊กตอกติ๊กตอกวันทุที เอาวันละกันนะทุกคนมันเป็นแบบว่าอ่าเป็นแบบเลขหนึ่งนะเลขมงคลเลขวันเนาะเลขหนึ่งทีหนึ่งเขากันบาทสานไดาเพลงนะี่โอ้ทุกคนนางอย่างวะให้คนมึนงต้องซืก็ยัางงาไปได้นางฟ้าของซันเนาะเป็นเพลงวงฟินิกเนาะ ม่วนนะคนแต่คนร้องโมม่วนคนกำลังที่จะร้องโมม่วนมาเบิ่งกันเลยมันจะร้องม่วนหรือร้องม่วนอาจจะร้องม่วนม่วงตเบิ่งกันเนานะขอบคุณนะเ,ออเดี๋ยวเด้อเทสเทว take, take, ทุกคนจีนี่ลืมลืมเอาโอเคเอาไหม่เนาะเอาไหม่เอาไหม่จีน,นี่มันอ่าขอนับเนาะนับ,นบ,นบ หนึง่งสองสามขอบคุณนะที่เดินเข้ามาในชีวิตฉันก็ขอบคุณนะที่ทนอยู่กันไม่จากไปไหนไม่ว่าเส้นทางของเราจะไม่รวยดังกีบดอกไม้แต่เธอก็ยัง,งยิ้มได้เสมอ ลอยยิ้มันวานของเธอมันทำให้ฉันสื่นใจเปี่ยมด้วพผนที่ลดต้นไม้ไกลแต่อ,อย่างสันสะตลมหายใจของคนที่มันเมิดหวังสะต่อแรงให้คนอย่างสันสู่ไปก็พอเธอ ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาจากฟ้าฟ้าที่ไกลแสนไกลจนมวลดาวแผ่นดินสดใสให้คนอย่างสันกี่พลังในมืดขึ้นยืนกี่ปัญหามากมายไม่วันแค่มีเธออยู่กับฉันก็ไม่คิดกลัว ขอคุณเดือที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็นเธอขอสัญญาว่านับจากนี้จะจงรักพักดีต่อเธอขอบใจเธอ <c oughs> ที่มาลักไอคนอย่างฉัน แต่เธอเป็นดังฉันเป็นดินจะมันแตกแตกต่างกันเธอเป็นลุงฉันเป็นกาไม่ต่างหรือคนลาสัน้นแต่ดอกฟ้ายัางหูนลงมาโดยเป็นังเกียจกันขอจริงเธอในวันนี้ที่ให้โอกาสฉันรักของสั้นกับรักของเขามันเหมือนทะเลที่กว้างใหญ่แม้เวลาจะผ่านนานสักเท่าไรยังคงรักและสื่อสัตว์จากวันนี้จนวันตายฟ้าดินจงเป็นพยานจงรักถึงเธอจนสิบมเมลาย โอ้เมโนฟาสวยงามต่อให้หัวใจเธอไว้ให้เธอหมดสิ้นเมนูพิงอะจบไปแล้วทุกคนลองสูดจกเถื่อนเนาะพี่ลองเกิสุดอะวันนี้กับจบปัตย์วนนี้ทุกคนถ้ามัก คลิปนี้กับากุลไลก็แซ่พากุดติมกนะครับซองฮาวิจ๊ดนะทุกคนวันนี้จะมาบ่ได้มาเรีเยนรูมาลองเพลงฟังเมื่ออื่นอาจะไปแกงมุก,กันนะทุกคนจะไปแกงซองไอหมุนตาเปิดเนาะเพิบ่มักออกถายวิดีโอเนาะมือจะจับเพิ่นออกเลยไม่้องให้ได้เนาะถ้าถ้าค่อยลืมละอันนั้นช่วยคอมเมนต์เลยนะทุกคนอย่าลืม,มนะนะวันนี้ก็ขอบายบาย